สวัสดีค่ะท่านประธานท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะมาหา่อนถึงที่โตเลยจริงๆเนี่ยให้่มนไปหาที่ห้องประธานก็ได้นะคะอ๋อไม่เป็นไรหรอกคะ่ะพอดีว่าฉันน่ะรีบๆด้วยพอดีมีประชุมข้างนอกอ่ะจ้ะฉันต้องรีบไปพี่มาเนี่ยอยากจะรบกวนคุณ่อนให้ช่วยอะไรฉันหน่อยมีอะไรหรือเปล่าคะเดี๋ยววันนี้ตอนสายๆจะมีพนักงานใหม่เข้ามาทํางาน,นะคะ่ะยังไงก็ฝากคุณม่อนช่วยดูแลด้วยนะคะ นักงานใหม่เหรอคะแล้ว,ลวตำแหน่งอะไรอะคะฉันยังไม่ได้ระบ,บุตำแหน่งให้เขาหรอกเดี๋ยวฝากคุณม่อนช่วยสอนงานทั่วๆไปให้หน่อยนะพรุ่งนี้บ่ายๆฉันถึงจะกลับเข้ามาบริษัทได้คะ่ะท่านประธานไม่ต้องห่วงเลยคะ่ะเดี๋ยวม่อนเนี่ยช่วยดูแลแล้วก็ช่วยสอนงานเขาเองคะ่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ไอแกไม่สนใจที่จะทํางานของแกมั้งเหรอนี่ฉันเห็นแกนั่งเล่นโทรศัพท์มาเป็นชั่วโมงแล้วนะนี่แล้วเธอจะให้ฉันรีบทาทาไมวันนี้ท่านประธานก็ไม่อยู่ทําเป็นขยันไม่ได้ถึงท่านประธานไม่อยู่เนี่ยงานมันก็ส่งตามกําหนดอยู่ดีปะ่ะนี่ถ้าเธออยากจะให้งานเสร็จไ,ไวๆเนี่ยเธอก็เอางานฉันเนี่ยไปทําให้หมดเลยสิไม่เอางานฉันก็ยังทำไม่เสร็จ สวัสดีครับ,ค,รบคุณนั่นเองอะ่ะฉันกำลังรอคุณอยู่พอดีเลยนี่ใครอะเยม,มอนทำไมดูเฉิ่มจังเลยอะนี่อายพูดจาเลยแล้ววางปากเลยท่า<ม>นประธานน่ะให้ฉันมาช่วยสอนงานเขาสอนงานเหรอทำตำแหน่งอะไรอะอ,อยังยังไม่ระบุตำแหน่งครับคุณเมวดีบอกให้ผมลองหัดทำงานทั่วไปก่อนครับ งั้นดีเลยเดี๋ยวเอางานฉันเนี้ยนะไปทำแทนเลยละกันอายเขาเป็นพนักงานใหม่จะให้เขามาทำงานเอกสารของเธอได้ยังไงเดี๋ยวนะท่านประธานรู้นะนมีโดนด่าแน่งั้เราขึ้นมางั้นเดี๋ยวนายเนี่ยไปกวาดข้างๆบริษัทแล้วก็รดน้ำต้นไม้ด้วย นั่นมันงานคนสวนนะไอ้ก็ท่านประธานบอกว่าให้ทำงานทั่วไปก่อนไงแล้วคนสวนเนี่ยมันก็งานทั่วไปไม่ใช่หรอทำได้ไหมได้ครับงี้ก็ออกมาทำเลยเดี๋ยวฉันไปตรวจโอ้ยแกเนี่ยดูสิเฉิเฉมแบบเนี้ยดูซื่อบื้อซื่อบือ้อ,อจะทำอะไรเป็นเปล่ปาก,ก็ไม่รู้ โดเป็นประธา,านว่านเนี่ยนี่ยยมอนแกด,ดูให้ซื่อบือ้อนสิถ้ามีย่กับคนกวาดบ้านไม่เป็น เง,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 งอะเงอะเงอะนี่คอยดูนะฉันจะฟ้องท่านประธานว่ามันเนี่ยทำอะไรไม่เป็นสักอย่างอย่าไปว่าเขาเลยเขาอาจจะไม่เคยทำงานพวกนี้มาจริงๆก็ได้นะ ขอ,ขอโทษครับเดี๋ยวผมสะดุดล้มอะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหากระถางมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่แกรีบไปหามาเลยนะฉันเนี่ยจะฟ้องให้ประธานว่าแกเนี่ยทำข้าวของบริษัทแตกเสียหายขอโทษจริงๆนะครับโง่ <No. S 1> ซื่อบื้อจริงเลยว่าเขาแรงไปหรือเปล่าแกก็ดูสิซื่อบื้อที่สุด มันนั่งอยู่นี่นี่เองอะฉันดอนตามหาคุณสักพั่วเลยเออเป็นไรหรือเปล่าคะาผมก็แค่เครียดๆนะครับพอดีผมเป็นคนเชื่อซาตตั้งแต่เด็กจนโตเลยครับดูสิครับอย่างวันนี้ผมยังทำกระถางต้นไม้แตกเลยโธคุณคนเราอะ่ะผิดพลาดกันได้คะ่ะฉันว่าคุณเป็นผู้ชายน่าจะไม่ขนัด ทำความสะอาดหรือว่าจัดสวนใช่ไหมคะอย่าโทษตัวเองเลยค่ะผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับครั้งหน้าเนี่ยผมจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ครับขอโทษอีกทำไมล่ะคะฉันบอกแล้วไงว่ามันไม่ใช่ความผิดคุณน่ะมันเป็นแค่อุบัติเหตุนี่ไงคะท่านประธานมาแอบอู้อยู่นี่เองนี่มาทำงานวันแรกนะคะก็ทำกระถางต้นไม้แตกแล้วคะ่ะ ท่านประธานไหนว่าจะกลับมาพรุ่งนี้ไงคะทำไมถึงได้กลับอพอดีการประชุมยกเล,ลิกกะจ้ะฉันก็เลยรีบกลับมาพอดีเป็นห่วงหลานชายเห็นว่ามาทํางานวันแรกกลัวเขาจะเหนื่อยจ้ะหลานชายหลานชายที่ไหนคะท่านประธานนี่ไงคะคุณเจมหลานชายแท้ๆของฉันน,นี่หลานชายท่านประธานเหรอคะไอคิดว่าว่าแล้วเชียวคะ่ะเมื่อดูคุณเจมเนี่ย เขาไม่ค่อยถนัดเรื่องทําความสะอาดหรือว่าจัดสวนเลยค่ะทําความสะอาดจัดสวนหมายความว่าอย่างไงครคุณมอ่อนเออก็คุณพนักงานที่ชื่อไอเนี่ยครับเขาใช้ผมทําความสะอาดทั้งบริษัทเลยครับตั้งแต่ปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็รดน้ําต้นไม้ด้วยครับจริงเหรอคะค,ะคุณไอคุณกล้สาสั่งหลานชายฉันมาทํางานแบบนี้ได้ยังไงฉันอะให้หลานชายฉันมาฝึกงานออฟฟิศ วพื่อที่จะได้ขึ้นมาบริหารที่นี่แทนฉันแต่คุณสั่งให้หลานฉันไปทำความสะอาดทำสวนเนี่ยนะคือว่าไอาขอโทษนะคะเพื่อไอไม่ได้ตั้งใจะค่ะยกโทษไอ้นะคะทาะคะ่านประธานคุณเจมถ้าอย่างนั้นนะคะนับตั้งแต่วันนี้ฉันขอสั่งให้คุณไอไปทำหน้าที่แม่บ้านปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดบริษัทและทำหน้าที่คนสวน มือนที่คุณไอสั่งให้หลานชายฉันทำแม่บ้านเหรอคะคุณม่อนคะฉัน<ะ>ขอให้คุณม่อนช่วยเป็นเลขาส่วนตัวคอยสอนงานให้หลานชายฉันด้วยนะคะเพื่อเขาจะได้เก่งเร็วๆค,ค่ะอ๋อได้ค่ะแต่ว่ายืนซะอเบื่อทำไมอยู่ละคะคุณไยเพียไปเปลี่ยนชุดแม่บ้านมาทำงานเลยคะ่ะเอเอคุณไอครับนี่ครับไปกวาน เราทำไม่เป็นนะไอ <c oughs> ้มนฉันบอกแกแล้ว